สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kawitsara Reuengsa เลขที่ สิบเจ็ด ชั้นม หกทับสี่ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเรื่องพฤติกรรม kinesis พฤติกรรม kinesis คือ การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้า แต่ไม่มีทิศทางที่แน่นอน แต่ความเร็วหรือความถี่ของการตอบสนองหรือการเคลื่อนไหว จะเปลี่ยนแปลงไปตามความเข้มข้นของสิ่งเร้า ตัวอย่างเช่น แมลงสาบจะหนีแสงอย่างไม่มีทิศทาง แต่การวิ่งจะเร็วขึ้นเมื่ออยู่ในที่สว่างและช้าลงเมื่ออยู่ในที่มืด เป็นการเพิ่มโอกาสในการหาพื้นที่ที่เหมาะสมกับตัวเอง เราจะมาดูตัวอย่างพฤติกรรมสัตว์แบบ kinesis กันนะคะ เช่น การที่แมลงสาบวิ่งหนีเมื่อเราฉีดยาฆ่าแมลงใส่ เนื่องจากแมลงสาบตอบสนองต่อสารเคมีจึงวิ่งหนีแบบไม่มีทิศทาง และก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะคิดว่าตัวเองนั้นปลอดภัย แบบตัวอย่างที่สองคือ กุ้งเต้นค่ะ เมื่อเราใส่พวกวัตถุดิบเครื่องปรุงลงไปแล้ว เมื่อโดนตัวกุ้ง กุ้งก็จะตอบสนองโดยการกระโดดเต้นไปมาเพื่อที่จะหนี